โอเคครับผมสวัสดีครับผมจัสคายนะครับ
บี
วันนี้มาเล่นด่านบอมกล
สงวนสิทธิ์ตามเงื่อนไขที่แจ้งไปนะ
อุ้ยเกือบ
คนเขาสามารถที่จะร่วมสนุกโดยการ
แล้วเกือบแล้ว
ถอดของได้
มาเล่นด่านใหม่เหรอ
ได้แล้ว
ปรับใหม่ด่านชื่อ Cyber ครับแต่ด่านเหมือนไอชองเซ่เลย
เรท 7.5 ดาวประมาณนี้อุ้ยด่านนี้มันโอ้มัน
ด่าน
เออ
เค
บีเข้าบีเข้า
มืด
ใช่เป็นด่าน
เข้าบีแล้วเข้าบีแล้วเข้าบีแล้ว
เออปล่อยมันเข้าไป ขอบคุณสำหรับดาวครับ เริ่มปาร์ตี้ดาวเลย มังกร
ตายเป็นหนึ่งครับ
ด่านใหม่ฮะด่าน
โอเค ด่านมันเปลี่ยนไอเขาเรียกเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่ครับก็คือด่านชองเซ่นี่แหละ
รบกวน
มาผมมากับปืนนี้ครับ
ด้วยรักและฟัดยูนะจ๊ะ
เย้
สวัสดีค่ะ
คอมมี่
เอ๊ะเราเคยเจอกันหรือเปล่า
เอา มีแขกมา
จากลาวยินดีต้อนรับนะคะจากเสือไทย เฮ้ยเยอะเกิน เกิดเขาสองตัวมี
เฮ้ย ขอโทษครับปัดไม่โดนปัดไม่มีตกครับ
โอเค
รหัสอะไรนะครับ
69
อยู่นี่อยู่นี่
9ค่ะตอนนี้69
จะพิมพ์ RO
เคกำลังไปอยู่ที่ท้องฟ้าครับด่านมันรู้สึกเหมือนเปลี่ยนโมเดลแล้วสวยมากเลย
สูยาเดอร์สู
669นี่คือท่าอะไร
RO RO ครับ RO ด้วย69ยังพอได้
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย ยิง
อยู่เอ
โอ้น้องฟ้า7.45ยิงเข้าให้
ชัดเจนเลย
ของวิ่งไม่เท่าไหร่
คุณด่านใหม่ด่านไหน
ของวิ่ง ไม่เกิน20ครับ
เออใช่ครับลืมพูดไปเลยว่าของวิ่งไม่เกิน20นะ
เออนะยาตรงนี้
เปลี่ยนใหม่นะไม่ได้มาเล่นด้วยนะ
ไปกระบอก
ไม่แบบ ไม่เคยมาลองเล่นเลยพอมันปรับมาไหม
วันพระวันเจ้าวันหยุด
วิธีถ้าขึ้นไปได้จะดีมากเลยตรงนี้
พอดีผมไม่ใช่พุทธศาสนิกชนนะ
เอเอเออยู่เอเอ
ได้ คนนี้
สวัสดีท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่
ธรรมะแท้
สาวกหมาบ้านะฮะ
โอ้มีเหรอ
อะไร
สวยครับผม
The Light of Man อย่า
โอ้
แกตรงไป
มันวับวาบเมื่อกี้
ใช่
อะไร
เออ
952แล้วก็ 2
ไปครับ เรทอาวุธไม่เกิน7.5ดาว
เออนั่นมัน
เต็มที่เลยอาวุธ
52กับ72
ไม่เกิน7.5ดาวโนแค่2นะครับ
นั่นแหละสิ
ไปแล้ว
ว้าว
ถามด้วยความใส่ซื่ออย่างจริงใจก็รบกวนช่วยตอบมาอย่างบริสุทธิ์ใจด้วยนะคะไม่เอาแปดบวก
ใบหวยหรือเปล่าครับ
สุภาพหน่อยกับตันบอก <laughs> ชอบหมีว่ะ มีหมีมันมีหมีแพนด้า แล้วก็มีติดหมีแล้วก็มีหมีเป็นเหตุนะฮะ เออลายหมีเหลือเกินในค่ำคืนนี้
โอเคเขาติด
เอาเลยครับ
ไม่น่าวิ่งขึ้นมานะ
ทุกอย่างต้อง 7.5 ดาวครับ
ทุกอย่าง 7.5
ทุกอย่างเลย ตั้งแต่ปืนตัวปืนพก
ผมเข้า L เลยกัน
อันแน่สวัสดีครับสบายดีกันไหมครับ จะเปลืองกระสุนทำไมครับ เปลืองกระสุนทำไมครับ
หรือจะเป็นรหัส
ดันเลยครับ A ทำมาเลย
ของใครจ๊ะ
SNIS
โคตรกันแล้ว
อื้อหือ ต้องการฮิว
แขกมา
ต้องการฮิวด่วน มีใครมีฮิวไหม
ข้อคือที่เข้าออกเพราะว่า item เด้งใช่ไหมจ๊ะ ลองรี ID แล้วก็ จะหาย ตอนนี้ผมเล่นได้แล้วนะครับ จริงอะ เล่นด้วยกันปะล่ะ นี่ชวนนะ แบบประมาณว่าเกี่ยวก้อยกันว่าเล่นด้วยกันไหมแต่ขอเงื่อนไขตามที่โพสไว้
สวย
โพสที่เป็นเสื้อนอกใช่ไหม
ดักสวยครับ เวลาจะหมดก่อน ไป
20
โทษทีโทษที วิ่งไปไม่ทันนะแก
ปืนนี้เลย 7.5 ดาว
ไปครับ ปืนนี้ก็ถือว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างดีนะ เปิดได้จากกล่องไอตอนที่ลงด่านอารามบัชชิปนะครับ
เล่นน้อยแต่เล่น
ตายไปครับ
เล่นได้ค่ะไม่กากเฮ้ย เราเล่นขำๆเนี่ยขนาดคนแพ้ยังฮากากเลยฮาตั้งแต่ไลฟ์เมื่อวานแล้ว
เมื่อกี้เหมือนเสียงตรงนี้
นั่นแน่
โอเค
ครับ
สอง
ใครก็ได้บุญ
สวัสดีครับ มัวแต่คุมอยู่
เกิน
น่าอยู่ทางยาวนะ
โอ้ย
<laughs>
เดินมาแล้วอ่ะ
ยาวยาวยาว โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเหลือ14เหลือ14 14
ใช่ใช่
สวยจ้า
ขอด้วย
ไปเรา โอ้ยติดฟ้า เดี๋ยวเอาพกปาดเลย ลองดูดิ
8.5 มา เรียบร้อยครับ
โอ้ยไม่ตายเหรอ เมื่อกี้เข้าไปแค่8อ่ะ
โอ้ครับ
อะไรครับเนี่ย
เจสองคนครับเดี๋ยวนี้ครับหนุ่มๆ
สวยจ้า
คนเดี๋ยวนี้
ปาเงินที่แทบไม่
เหมือนบีมา
ยิงคนตายเลยโอ้ my god
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
หนุ่ม
ระเบิดถูกแจ้งไปแล้วหน่วยเสริม
ๆอารมณ์อะไร
ทำเสียงช้าง
อะไรอะไรใครถอดอะไรนะ
โอ้โห มองไม่เห็นปืนเมื่อกี้
อะไรถอก
ไปเราต้องระวังนะครับเขาหยิบทะลุแล้วเดี๋ยวถ้า เราจวนตัวเราก็หยิบทะลุได้ครับ
ฝรั่งมีประโยชน์นะครับ
เดี๋ยวนะ
สวยจ้า
ฝรั่งวิตามินซีสูง
คุยกับฝรั่งลืมออกเสียงแข็งได้อย่างไร
เอ้า <laughs> ซ้ายนี่ ระเบิดอยู่นี่นะ ดูว่าดักได้ถูก
แนะ
ว้าวสุดยอดไปเลย
ระเบิดอยู่นี่นะครับระเบิดอยู่นี่
เอา เข้าหน้าพอดี อะไรวะเนี่ย
มันจะมายาวเหมือนจะ
มีหำด้วย
เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ
<laughs>
ฟ้าเก็บโล่ว่ะ
ไม่ได้แล้วอ่ะเราอ่ะ ไม่ได้
แล้วแอดโบมีใจหรือเปล่า
หำคะหำคะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ไปหนึ่งครับพกปาด ไปสอง
วัยรุ่น
เรียบร้อย โอ้โหย
ว้าวสุดยอดไปเลย
อยู่หน้าบีหน้าบีหน้าบี
อะไรนะ อะไร
เห็นมีคอมเมนต์มาว่าผมโข่งนะก็เลยดูโข่ง
อ๋อคนนี้เหรอเดี๋ยวแบนแป๊บ คนนี้เหรอเดี๋ยวส่งแบนแป๊บสิแป๊บ หยอกหยอกหยอก
ขวาหรือซ้ายวะ
เอาเรื่อง
ยิงมาจากไหนวะ
โอ้หลงทาง
มาดึงมาดึง
ถามว่าหลงทาง
อ๋อรู้แล้วยิงมาจากไหน
ของเธอแต่ตอนนี้หลงทางด้วย
ยาวมาแล้วนะคะเป็นเอยาวนะฮะวิ่งเข้า
กำลังไปครับ
แล้วนะครับหมารปภครับ
มุมซ้ายบันไดเลื่อน
ไข่แดง
ปล่อยเสียงแล้วน่าจะมาแล้วครับ
ตัว
เกียร์
โอริกันมา
โอ้โห
ดูหลังให้
โดนขวาโดนขวาด้วยเมื่อกี้
คิดถึงโบปะ
ไม่เป็นไรอะไรนะครับ หิวข้าวครับป่ะ ไปกินป๊อปคอร์นแล้วก็โค้กซื้อมาเผื่อบีบี อันนี้หมี ติดหมีเออ
อยู่ตรงกลาง
แต่ครับติดหมีแล้ว
แต่เรา
พูดอย่างนี้ก็ขายหม้อแล้วเนี่ย
ระวังซ้ายลองในบีลองในบีในบีมีในบีมีทางซ้ายมีระวังซ้ายยิง เออ
กลาง
ลุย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 
ตัว
แอดโบเขาอยู่เอครับ แต่เอมีสามตัวครับพี่น้องครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นัวจัด <laughs> โคตรนัวเมื่อกี้
แพ้ชนะคืออะไรไม่รู้บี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 เน้นฆ่า เพราะว่า รับแบกให้แล้วยังไงล่ะ15-4อ่ะให้บีบีเอาจริงเหรอ
เอออยู่กลางซ้ายอยู่กลางซ้าย
แพ้นะจ๊ะแค่นี้ก็รับมือไม่ไหวแล้วไม่ใช่
บีบีเอาจริงนี่คือ15-0ใช่ไหมครับ
ใช่ครับหมายถึงตายค่ะ
ลุยลุยลุยโถมมาตี้โถมมาตี้ โถมตี้เลยโถมเลย <laughs> ชอบความโถมตี้เลยโถมตี้เลย
คอมอ
ไปแล้ว
โอ้โหเอาอะไรกับวัยรุ่นปวดหลัง
ไปรุ่นเลยนะ
วัยรุ่นปวดหลัง พี่โบแบกหน่อยพี่โบนะ
อื้อหือโดนสไนก่อน กลางสามตัวแล้ว วิ่งมาไวมากเลย คิดว่ายังไม่ถึง ไป เดี๋ยวเรา อยู่ทางอื่นครับ ไปทางอื่น วิ่งกลาง
ไม่ได้ใส่
อันนี้ไม่ได้ละ
เดินสาย
ใส่ท่าเต้นใหม่มาครับนี่โคตรสวยเลย ผมชอบมากเลย
เอยาว
ไม่เห็นมองไม่เห็นเมื่อกี้ โทษที
เกิดท้ายเกิดมีนะมีนะ
เอานี่โบนี่หว่า
ไปไปไปวิ่งยาววิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลย
ได้ไหมครับ080 228
โอ้โห แล้วเทรดกันอย่างดุเหมือนโกรธอะไรกันมา
เข้ากันโหด
อะไรวะน้า
ไปที่บีหน่อยได้ไหมจ้าท้ายบีเขาเข้ามาจ้ะ
ข้ามือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
โอ้ที่ไหนดี
ปุยช่วยด้วยครับ
กำลังไป
มาได้ไงอะ
บี
ปืนอะไร
อุ้ย
ตอนนี้ยัง
เจ็บมากเหลือ10เหลือ10อยู่หน้าบีประตู เราดันกันมาค่อนข้างที่จะไวนะ มีนะมีนะมีเกิดเขามีนะ ตินหมียิงไปแล้ว
ขวาขวามาขวามา ฝั่งขวาด้วยระวัง
ดันเลยดันเลย โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเหลือ12เหลือ12ในเกิด ในเกิดเหลือ12
ไอคิวสารฝันให้หน่อย
เฮ้ย เสียงอ้อมปะ เหมือนจะอ้อม
สารฝันให้หน่อย
การสานฝัน
เข้าเอไปเลยครับอยู่บีเยอะ
แบกแล้วมันไปเอง
อ้อมไปแล้วมั้ง วางได้วางเลยครับ
ยิงตกใจ
ไหนใครสาน
เกิดเข้าไปแล้วเกิดเข้าไปแล้ว
เฮ้ยจุ๊บเมงสานฝันให้หรอ
ป้องกันให้ถึงที่สุด
เราฝันถึง
หาการต่อสู้
กลางมากลางมา
ฉันจะแบกรับมันได้เอง
ฝันไม่ถึงมีแต่ฝันแชะเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากแล้วแหละ
ลงแดบลงแดบลงแดบไปแล้ว
รับไม่ได้
เฮ้ยเบงเอาเลย กำแพงคุมหมดแล้วมั้ง
โอ้มองเหรอจ้าหมี ติดเดียวแล้ว
วันฉลามามอบตัวซะดี
โอ้ย
เรียบร้อย
โดนลุมโทมเลยเป็นไงล่ะ
รับผมเป็นลูกน้อง
ว่าจะเปลี่ยนปืนแต่ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมั้งครับ
ไม่เอา
ได้นะมาเลยไอ้น้อง
What
ไม่เกี่ยวนะไปคุยกับแอดโบส่วนตัวเองในการนะลูกนะ
มาเลยมาเลย
ตามมานะ
เดินตามพี่มาไอ้น้อง
น้องฟ้าถามว่าขายใคร แล้วเขาก็จะพงถามว่าแอดโบมีขายด้วยเหรอ
มาดูมาดูมี
เออกลางกลางวิ่งกลางวิ่ง เข้าบีเข้าบีบีเข้าไปแล้วบีเข้าไปแล้วเข้าบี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 เยอะบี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 เยอะ บีเยอะเข้าไปแล้วเข้าที่วางบีไปแล้ว
คือแอดจ้าเขาก็สั่ง การนะตอนนี้หัวสมองของบีบีอยู่ที่ไข่ละ
สุ่มเลยสุ่มเลย
บีบีไม่ตั้งใจเล่น
อ๋อแอดบีบีสินะที่ไม่ตั้งใจเล่น
น่าจะอยู่ซ้ายข้างในนี่มี
ศัตรูไว้แย่งระเบิด
สวยจ้า
เดี๋ยว
ค่อนข้างที่จะมั่วชุลมุมจัด ไปครับลุยกันต่อ
ไม่ได้
ไม่เราไม่อยากบุกแต่ตายก่อนครับ
วัยรุ่น
คืนสุดท้ายเราชอบตาย
ใครก็ได้ค่ะไอโปทีไม่งั้นกูจะเอาปืนยิง
ท้ายบีมา เยอะเลยเยอะเลยท้ายบีเยอะเลย
สี่ตัวพ่อนุ่ม
โอ้โหรู้แล้วว่าวิ่งมาแต่ไม่คิดว่าจะมาหมดเลย
เอาว่า
ไปแล้วเอาใหม่ครับรู้ว่าเขาจะดันแต่ฟังไม่รู้ฟังไม่ออกเลยว่าวิ่งมากี่คนเพราะว่าเสียงมันดังมากครับ เสียงในคลิปอาจจะเบานะเพราะผมเบาให้แล้วครับ
ไม่มี
ขออนุญาตดัก
ไม่มี
แต่มีจอย
ยาวจะมา
UBTS
ว้ายน้อง
โอริกันเลือดเหลือ5 UBTS แต่น้องฟ้าขอบคุณที่สานฝัน
ยาวอีกจ้า ยาวเยอะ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 
ตัวคนแดนเถื่อน
สุ่มอยู่สุ่มอยู่สุ่มอยู่สุ่มได้เลยสุ่มได้เลย
แล้วระวังนะคะตรง BTS อะ
อยู่นี่แหละผมว่า
ถือว่าล้มเอาเลย
26ไม่ใช่เหรอ
อะไรก่อน
นี่แหละ
เขายิงอะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะปืนนี้เป็นปืนฟรีที่ค่อนข้างดีเลย ก็ถ้าชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ